ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูเด่นพารวยนะครับอันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขจับคู่นะครับสองตัวนะครับ อ่าเป็นสองตัวบนล่างนะครับสูตรนี้ก็ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่สี่สี่นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็มาดูเป็นแนวทางนะครับ สูตรของเราเลขของเราก็คำนวณไปตาม ตัวเลขที่ออกมาแล้วแล้วก็จับมาคำนวณนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับการคำนวณนะครับเราใช้นะครับ หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนคือเลขสามนะครับเราจะบวกสามคงที่นะครับ บวกสามทุกครั้งนะครับ เราจะบวกสามทุกครั้งนะครับแต่ผมไม่ได้เขียนลงไปนะครับ สามบวกสามก็ได้มาที่เลขหกนะครับหกบวกสี่คงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้หลักร้อยแล้วก็หน่วยบนนะครับก็สี่บวกสามก็ได้มาที่เจ็ดและแปดนะครับเพิ่มแต้มมาเป็นเก้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเจ็ด แปด สองล่างหก เจ็ดนะครับเราก็มาที่แปด สองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่นะครับได้มาที่เก้า หนึ่งนะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่สี่ หกนะครับเข้าสี่ หกล่างนะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่ศูนย์ สองนะครับสอง ศูนย์ สองล่างหก หกนะครับ มางวดนี้ก็พลาดไปนะครับเพราะว่าตัวเลขก็พลาดนะครับก็ถือว่าผิดนะครับหนึ่งงวดนะครับ และต่อมานะครับเลขที่ออกมาก็คือนะครับ เก้า ห้า หนึ่งล่างหก สามนะครับเราเข้าที่ห้า หนึ่งนะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับเราเข้ามาที่เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับก็เข้ามาที่เลขบนนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่เจ็ด ห้าแล้วก็ห้า แปดนะครับห้า เจ็ดแล้วแปด ห้านะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับห้า สี่ สี่ล่างแปด เก้านะครับเราเข้ามาที่สี่ สี่นะครับก็ถือว่า เดินดีนะครับ มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ภาพเบลอหน่อยนะครับ ครับก็ การคำนวณนะครับเราใช้นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับยกมาบวกสามคงที่นะครับเราก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่คงที่เราก็ได้สี่นะครับสี่บวกห้า หกนะครับเพิ่มแต้มนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ หลักร้อยหลักหน่วยนะครับร้อยหน่วยก็เจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้สี่ ห้าเพิ่มแต้มมาเป็นหกนะครับ ส่วนมากนั้นมานะครับเราจะเน้นสองตัวนะครับสองตัวสี่กับห้านะครับอันนี้ก็เน้นออกมาที่เก้ากับศูนย์นะครับ อันนี้ก็ต้องกันกันเอาไว้นะครับ ทีนี้เราใช้นะครับห้า สี่ สี่นะครับเราใช้สี่นะครับบวกสามคงที่เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสี่นะครับเราก็ได้มาหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งเพิ่มแต้มมาเป็นสองและสามนะครับ อ่าส่วนด้านนี้นะครับห้าบวกสี่นะครับห้าบวกสี่แล้วก็ได้เก้าและศูนย์นะครับเพิ่มแต้มมาเป็นเลขหนึ่งนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เราก็ได้มาที่เก้ากับศูนย์นะครับจับชุดก็ สำหรับด้านนี้นะครับเน้นมาที่เลขเก้าก็เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามนะครับ ศูนย์ก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับก็เลขหกชุดนะครับเน้นเน้นมาที่หกชุด แต่ผมได้เน้นมาที่สามชุดมากกว่านะครับเพราะว่าตัวเลขก็ น่าจะติดเก้ามากกว่านะครับ ครับได้มาที่เก้า หนึ่งนะครับเก้า สอง เก้า สามนะครับแล้วก็ศูนย์มาก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับส่วนด้านนี้ก็ สำหรับกันเอาไว้ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองและหนึ่ง สามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบ ครับแต่สำหรับผมนะครับผมชอบที่หลักเก้านะครับหลักเก้าก็คือเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แล้วก็ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ